ของหนองน้ำสาธารณะหนองวัวซอเมือง
วันนี้ทีมข่าวพาเดินทางมาชมพิธีเชิญพระอุปคุตพิธีกรรมโบราณ ซึ่งชาวอำเภอหนองวัวซอร่วมอนุรักษ์ไว้ ภายใต้ความเมตตาของหลวงพ่อเจริญฐานายุตโต เจ้าอาวาสวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งวันนี้ได้เชิญพระอุปคุตจากหนองน้ำหนองวัวซอ เพื่อให้ท่านคุ้มครองการจัดงานบุญมหาชาติที่วัดโนนสว่างในปีนี้นั่นเอง โดยคณะสงฆ์ได้เทศน์สี่ธรรมาสน์ยกเอาใจความบางตอนจากการเทศน์มหาชาติ เพื่อให้ญาติโยมที่มาร่วมงานได้เข้าใจและรู้ถึงความเป็นมาของการอัญเชิญพระอุปคุตและการแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นบุญของลูกศิษย์ครับที่หลวงพ่อเจริญท่านได้ร่วมแสดงธรรมในการนี้ด้วย
โอ
ซึ่งท่านมีลูก้เล่นในการเทศน์สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับญาติโยมที่เข้าร่วม่งานในครั้งนี้
ย วันที่เอ้ยขึ้นมาเว้ากับปูเจ้าเบิ่งกันนะวันที
พระจอมเกต
ซึ่งจะหาโอกาสชมได้ยากมากครับ
จะไปถอที่อยู่ลำปูดีลา
เอาสิอยู่น้ำปูสิอยู่จังไดล่ะพระเจ้าปูแนวว่าผู้หญิงบ่มีผัวนี่เพคะ
โอ้ยผัวก็อยู่ห้องเดียวก็ปูก็ได้
ว้าย
ปฏิโทมาเว้าสร้างเว้าสร้างว่าแต่พระเจ้าผีจะได้จังเจ้าลูกสะใภ้อยู่น้ำเจ้าของเดียวเนี่ย
กูสิเรียกมึงอีนางบุษดีมันเฒ่าแล้ว
เอ้ยตั้งแต่กี้กับบ่ว่าจังสี่จักเทียดอกแต่กี้กับว่าพุทธดีน้องเอ้ยผู้งามเทพผู้งามว่าบัดเฒ่ามาแล้วสิปากระถิ่นจะได้เดี๋ยวนี้สิเอาลูกไผ่เฮ็ดเมียจะได้เดี๋ยวนี้เว้าไปทั่วเท
เอ๊ะกูสิเรียกมึงเอ๊ะอันนี้ เรื่องบ้านสีหัวเอียนดอกงา กระดัง โอ้ โอ้ย ลา ว่าจังไหนล่ะพระนางวันที่
เอาสิมาออกกับพ่อปูจังไดบ่เห็นย้ำแม่ผุสดีตาเหลียกใส่ผุนหรือพระเจ้าปู
โอ้ยเอาแสงทุกบ้านเด็กเขา แสงเขาก็เหมือนคู่มือ
ผู้ใดสิมาออกกับพ่อปูเดี๋ยวนี้เพคะ
บ้านโนนสว่างบ้านเราซ้อแห่งไหล
มาบอกแต่ได้แท้ลูกสะใภ้
ว่าปูมันคักเลยเนาะ
ลูกสะใภ้
ใส่สิมัน
กระทั่งถึงเวลาที่เหมาะสมชาวหนองวัวซอก็ร่วมกันแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง
บ้านเมียเมียงเฮาเด้ อพ่อย่า เอ้ยนิม
เดินเท้าจากหนองน้ำหนองวัวซอผ่านตลาดเข้าสู่วัดโนนสว่างครับ
นต์ลูกหน่อย ในป่ากะไหลฟ้าลาปีละพระเจ้าค่ะ เจ้าเมียงสีพี่นนสว่างเกิดเดือดร้อนละพระเจ้าค่ะ
ย มาเสิน เสินปานิเมียเมืองเปลี่ยนเจ้าจอมเจียงพูนภาษาคนแรงลามเน แก่ไฟฟ้าโมแสนเมือง